ทางทำไมเราต้องมาอยู่ที่นี่ โอ้โอ้ ด้วยความที่อยากได้ลูกนี้
GotoTrip ออกจากบ้านเท่ากับเที่ยว ทริปนี้เรากำลังออกจากบ้านไปกันที่จังหวัดเชียงใหม่เจ้า โดยทริปนี้เราเดินทางไปเชียงใหม่กันด้วยเครื่องบินค่ะ เราจะไปขึ้นเครื่องกันที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ก่อนที่เราจะไปขึ้นเครื่องกัน เราก็เอารถไปจอดกันที่ที่จอดรถ ดอท คอม ค่ะ ก่อนที่เราจะไปจอดรถได้เราก็ต้องจองที่จอดรถผ่านแอปก่อนนะคะ การจองก็ไม่ยากค่ะ แค่เข้าไปที่แอปที่จอดรถ ดอท คอม แล้วเลือกสถานที่ที่เราจะไปจอด และทำตามขั้นตอนในแอปได้เลยค่ะ แอปก็จะคำนวณราคาค่าที่จอดรถมาให้เรา และเราก็สามารถคุยกับแอดมินผ่านช่องทางแชทได้เลยค่ะ แนะนำสำหรับคนที่ไปเกินสี่คนนะคะ ต้องไปส่งคนที่สนามบินก่อน ถึงจะมาจอดรถได้ค่ะ เขาสงวนสิทธิ์หนึ่งคันไม่เกินสี่คนค่ะ บริการรับส่งจากที่จอดรถไปสนามบินฟรีนะคะ สำหรับเราไปจอดตกวันละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ
อยู่ภายใต้การดูแลของท่าน ในกรณีที่ท่านสวมหน้ากากส่วนตัว ขอแนะนำให้ท่านถอดหน้ากากของท่านก่อนสวมหน้ากากออกซิเจน Put on your own mask first before helping others. Make sure that your personal mask has been removed.
มาถึงสนามบินเชียงใหม่กันแล้วนะคะ รถที่เราจองไว้ก็มารับค่ะ การเดินทางของเราในทริปนี้เราจะใช้บริการรถแดงตลอดทั้งทริปเลยนะคะ เราแวะมาทานข้าวเช้ากันที่ร้านโจ๊กสมเพชรค่ะ ร้านโจ๊กสมเพชรเป็นร้านอาหารชื่อดังและร้านเก่าแก่ของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ร้านโจ๊กสมเพชรเปิดให้บริการทุกวันและตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ อาหารที่ร้านก็จะมีโจ๊ก ข้าวต้มติ่มซำ ข้าวไก่อบ ข้าวซอย และอีกหลากหลายเมนู น่าทานทุกเมนูเลยค่ะทานอาหารก็เสร็จเรียบร้อย รถแดงก็มารับเราค่ะ เดินทางกันต่อตอนนี้เรามาอยู่กันที่เชียงใหม่แล้วนะคะ อยู่ที่สวนดอกไม้ป้านกเอี้ยงค่ะ
หมวกร่มกระเช้าดอกไม้ด้านนู้นใช้ได้ฟรีนะคะ หยิบได้เลย
เราไปดูดอกไม้ข้างในกันค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ไปเร็ว สวนดอกไม้ป้านกเอี้ยงตั้งอยู่ที่ตำบลเหมืองแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ค่าบริการเข้าชมสวนก็จะอยู่คนละ ห้าสิบบาทค่ะสวนดอกไม้ป้านกเอี้ยงเปิดให้บริการตั้งแต่ หกโมงเช้าไปจนถึง หกโมงเย็นกันเลยค่ะ ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์จะมีบอลลูนมาจัดแสดงที่สวนด้วยนะคะ สามารถดูและสอบถามวันและเวลาการแสดงบอลลูนได้ที่เพจสวนดอกไม้ป้านกเอี้ยงค่ะสวนดอกไม้ป้านกเอี้ยงเป็นสวนดอกไม้ที่มีพื้นที่กว่า สี่สิบ ไร่ มีแปลงดอกไม้หลากหลายชนิด หลักๆก็จะเป็นทุ่งดอกมากาเรตค่ะและภายในสวนยังมีร้านกาแฟ ร้านน้ำ ร้านไอศครีม ไว้ให้เลือกซื้อคลายร้อนกันด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนส้มป้างฮาวานะคะ เราจะมาเก็บส้มกัน ที่นี่ตอนนี้ส้มก็อยู่ที่โลละแปดสิบบาทค่ะ ไปค่ะ ไปเก็บ ไปเก็บส้มกัน สวนดอกไม้และสวนส้มป้างฮาวา เปิดบริการตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าไปจนถึง หกโมงเย็นค่ะ ค่าเข้าชมสวนจะอยู่ผู้ใหญ่คนละ เจ็ดสิบบาท และเด็กคนละ สี่สิบบาทค่ะ ก่อนที่เราจะไปเก็บส้มกัน เราก็มารับตะกร้าที่จุดชั่งกันก่อนนะคะ พอเราเก็บส้มเสร็จเราก็นำส้มมาชั่งค่ะ แล้วเราถึงจะนำส้มกลับไปนะคะ เราจะกินลูกไหน หยิบเอาเลย โลละแปดสิบบาท นี่ นี่ ลูกใหญ่มาก โลละแปดสิบบาท แล้วก็เก็บแล้วก็ใส่ตะกร้า แล้วก็ไปชั่ง ทำไมเราต้องมาอยู่อย่างนี้ โอ้ โอ้ ด้วยความที่อยากได้ลูกนี้ ด้วยความที่อยากได้ลูกนี้ โอ้โอ้โอ้ย หืม หอมมาก หอมมาก ลูกใหญ่เท่านาค่ะ โลละแปดสิบเราจะได้กิโล อียะ อุ้ยยานี่ ไป เราไปใส่ตะกร้ากัน อุ๊บ โอ้ โอ้ ให้มาสองลูกมา นี่ผลประกอบการของเรา
ผลประกอบการของพ่อและพี่
น่าจะหลายโลแล้ว บัตรค่าเข้าที่เราซื้อเข้ามาคนละ เจ็ดสิบบาท สามารถลดกาแฟแล้วก็น้ำส้มได้ ใบละ สิบ บาทค่ะ แวะไปทานอาหารเที่ยงกันที่ร้านเฮือนลุงเสือค่ะ ร้านเฮือนลุงเสือเปิดให้บริการตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นนะคะ และจะหยุดในทุกวันอังคารค่ะ เราจะไปขึ้นเชียงดาวกันค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นเชียงดาว เราต้องจ่ายค่าเข้ากันก่อนนะคะ ที่หน่วยพิทักษ์ป่าศพห้วยผาตั้งนาเรา คนละ สามสิบบาทค่ะ ตอนนี้เรามาถึงกันที่ม่านหมอกเชียงดาวแล้วนะคะ ที่เราจะมาพักกันคืนแรกค่ะ วิวข้างหลังของเราจะเป็นวิวดอยหลวงเชียงดาวนะคะ ตอนนี้อยู่ประมาณห้าโมงครึ่งนะคะ แดดพระอาทิตย์กำลังจะตกเลย ที่ม่านหมอกเชียงดาวมีที่พักให้เลือกสองแบบค่ะ ทั้งแบบบ้านและแบบเต็นท์ ไปดูวิวและที่พักกันค่ะ บ้านพักที่เราจองไว้สามารถนอนได้หกคนค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัว
ตอนนี้อุณหภูมิ อยู่ที่ สิบเก้า
ห้องน้ำก็จะอยู่ชั้นล่างต้องเดินบันไดลงไปหน่อยนะคะ เต็นท์ก็สามารถนอนได้สองคนค่ะ นี่เป็นห้องน้ำรวม จะมีสองห้องค่ะ อาหารมื้อเย็นของที่นี่ก็จะมีน้ำพริกลีซู ไข่เจียว ผัดผัก และต้มจืดค่ะ อาหารเช้าก็จะมีข้าวต้ม ไข่ต้ม และน้ำพริกลีซูค่ะ สวัสดียามเช้า ไม่เช้าแล้วสายแล้วค่ะ พระอาทิตย์ออกแล้ว ที่ม่านหมอกเชียงดาว นี่ วิวพระอาทิตย์ก็คือจ้าแล้ว อากาศเย็นอยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาค่ะ มีน้องหมอกน้อยๆอยู่ตรงนี้ เห็นไหม ใครสนใจจะมาพักที่ม่านหมอกเชียงดาวก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจม่านหมอกเชียงดาวโฮมสเตย์หรือ add ไลน์ไปก็ได้นะคะ ที่พักวิวสวยๆบรรยากาศดีๆ คนดูแลก็ใจดีน่ารักเป็นกันเองมากเลยค่ะใครสนใจรถแดงบริการดีประดุจญาติมิตร สามารถติดต่อได้ที่เพจ รถแดงนำเที่ยวเชียงใหม่ บายหน่อยช้างเผือกค่ะทริปนี้ก็ขอลากันไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทริปต่อไปเราจะไปไหนฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย